สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีปิดใช้งานบัญชี Facebook แบบชั่วคราวรวมไปถึงวิธีการกลับมาเปิดใช้งานใหม่นั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่แอป Facebook หลังจากนั้นเลือกเมนูสามขีดด้านบนขวามือ ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าเมนูแล้วนะครับให้มาแตะที่รูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่า แล้วมาแตะในส่วนของข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี หลังจากนั้นมาแตะการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี พอมาถึงหน้านี้มาแตะที่การปิดใช้งานและการลบ พอมาถึงหน้านี้นะครับมันจะมีสองส่วนด้วยกันก็คือปิดใช้งานบัญชีนะครับแบบชั่วคราวกับลบบัญชีแบบถาวรนะครับในส่วนนี้ถ้าเกิดเราจะทำการ เราจะทำการลบบัญชีแบบถาวรแล้วก็ติ๊กไป แต่ในที่นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปิดใช้งานบัญชีแบบชั่วคราวแล้วก็เลือกอันบนตรงนี้นะฮะนะฮะปิดใช้งานบัญชีแล้วก็เลือกเลยปึ๊บระหว่างนี้นะครับระหว่างที่เราทำการปิดใช้งานบัญชีชั่วคราวเนี่ยเพื่อนหรือว่าคนที่ไม่หรือคนที่ไม่ใช่เพื่อนไม่สามารถจะมองเห็นบัญชี Facebook ของเรานั่นเองจนกว่าเราจะเปิดใช้งานใหม่นั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับหลังจากเราเลือกแล้วเนาะเราก็ปัดขึ้นแล้วแตะแถบสีน้ำเงินด้านล่างครับดำเนินงานต่อเพื่อปิดใช้งานบัญชีอ่าหลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านบัญชีที่เราต้องการจะปิดแบบชั่วคราวนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แตะดำเนินการต่อปึ๊บในส่วนนี้นะครับทาง Facebook จะสอบถามว่าเหตุผลที่เราจะต้องทำการปิดบัญชี Facebook ชั่วคราวเพราะอะไรนะครับผมขอแนะนำอันนี้เลยนะครับอันแรกเลยนี่เป็นการปิดใช้งานชั่วคราวฉันจะกลับมาใหม่แล้วก็แตะไปเลยครับปึ๊บหลังจากนั้นปัดขึ้นแล้วมาแตะดำเนินการต่อครับด้านล่างเมื่อไปถึงหน้านี้นะครับในส่วนของหยุดพักการใช้งาน Facebook อะไรเนี่ยเราก็ปัดขึ้นครับหลังจากปัดขึ้นสุดแล้วนะครับสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีจำนวนวันบอกนะครับเราก็แตะเข้าไปครับเพื่อเลือกระยะเวลาในการปิดใช้งานบัญชีชั่วคราวนั่นเองมันจะมีเริ่มตั้งแต่นะครับหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวันหรือไม่ต้องเปิดใช้งานอีกครั้งโดยอัตโนมัติคือหมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกที่จะเปิดใช้งานได้ทันทีเลยนะครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วแต่เราจะเลือกผมขอเลือกเป็นสมมติอ่ะสมมติเป็นในส่วนเอาหนึ่งวันแล้วกันนะครับหนึ่งวันปึ๊บพอเลือกจำนวนเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการดำเนินงานเอ่อดำเนินการต่อปึ๊บ พอมาถึงตรงนี้ก็ปัดขึ้นที่สุดครับ นี่ครับ ปิดใช้งานบัญชีของฉันแล้วก็แตะไปเลยปุ๊บ หลังจากที่เรานะครับทำการปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับนะจะเด้งหน้าตาแบบนี้นะครับเหมือนกับ ก็หน้าแรกของการเข้า Facebook นะคือการใส่รหัสผ่านนั่นเองนะครับรวมไปถึงจะมี pop-up เด้งขึ้นมาบอกว่า session หมดอายุแล้วนะครับแล้วก็ตอบตกลงเลย ปึ๊บ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบว่าสมมุติคุณผู้ชมตั้งค่าไว้เป็นเวลาเจ็ดวันแต่ระหว่างเจ็ดวันเราอยากจะกลับมาใช้งานในส่วนของ Facebook ที่เราทำการปิดชั่วคราวอ่ะเราสามารถจะล็อกอินเข้าไปใช้งานใหม่นะครับคือการล็อกอินเข้าไปปกติของเราเลยนะครับคุณผู้ชมในส่วนของการที่เรานั้นต้องการที่จะกลับมาใช้งานบัญชี Facebook ที่เราทำการปิดชั่วคราวไปนะครับก็ง่ายๆครับก็แค่เพียงกรอกโทรศัพท์หรืออีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับเข้าพูดง่ายๆคือเข้าเข้าใช้งานแบบปกตินั่นเองเราก็สามารถที่จะเข้าเข้าใช้งานได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เริ่มแรกก็ผมจะใส่อีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ในส่วนของ Gmail แล้วก็รหัสผ่าน Facebook ที่ผมทำการปิด นะครับการใช้งานชั่วคราวไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยากจะกลับมาใช้งานใหม่ก่อนเวลาอันกำหนดนะครับผมก็เพียงกรอกนะครับในส่วนของอีเมลแล้วก็รหัสผ่านปกติแล้วก็เข้าสู่ระบบตามปกติครับ ครับคุณผู้ชมและตอนนี้ผมก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานในส่วนของบัญชี Facebook ที่ผมทำการปิดใช้งานชั่วคราวได้แล้วนะครับคือสามารถเข้ามาใช้งานได้ตามปกตินั่นเองและนี่ก็คือวิธีการปิดใช้งานบัญชี Facebook แบบชั่วคราวพร้อมทั้งวิธีการเปิดใช้งานใหม่นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ